You wanna be, wanna be all saints, trying hard to be someone else. All we want, all we want is please, giving us, giving no time to breathe.
สวัสดีครับกับผม AofBangnara ครับ เราอยู่กับเกม ฟีฟ่าออนไลน์ สี่ นะ หรือเกมเติมตังค์ออนไลน์ สี่ นะครับ ก็ซึ่งวันนี้เนี่ยด้วยความบังเอิญเนี่ยผมวันนี้ผมได้เล่นนัดหนึ่งนะ แล้วก็ขึ้น rank นั่นเองนะครับ ก็ทำให้สังเกตได้ว่า เฮ้ย ผมขึ้น rank World Class One แล้วอ้าวแล้ว World Class One สำคัญยังไง ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับ ใน World Class One เพราะปกติผมก็อยู่ระดับ World Class อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ช่วงไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็อยู่แบบ World Class three World Class two อะไรอย่างนี้ แต่ครั้งนี้ได้ขึ้น World Class One ก็มาสังเกตตรงนี้มากกว่าครับ ก็คือผมมาสังเกตว่า World Class One เนี่ย ถ้าผมเข้าใจถูกต้องก็คือ top เนี่ย ในระดับ World Class One มีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เล่น คือทั้งเกมเนี่ยมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ขึ้น World Class One ถ้าผมเข้าใจถูกต้องเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าผมเข้าใจผิดก็เพื่อนๆช่วยอธิบายด้วยว่า top สามจุดศูนย์แปด นี่คืออะไร คือผมไหม คือผมอยู่อันดับที่ สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ของเกมหรือเปล่า โอเค เอาเป็นว่าผมอยู่ใน สามเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ ที่มัน มีจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็ ทำให้ผมคิดได้ว่า เฮ้ย มันแสดงว่ามันต้องมีเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ เนี่ย ที่แรงต่ำกว่าผมนะ และอาจจะยังคำหาแนวทางการเล่นไม่เจอ อะไรอย่างนี้ การ setting ปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง ผมก็จะมาเปิดให้ดู setting ของคนที่เป็น World Class มาดีกว่าใน อี พี นี้ผมจะทำก็คือ World Class One Setting ยังไงนั่นเอง โห พูดซะยืดยาว ก็คือให้มาดู setting นั่นเองครับ ตำแหน่งของผมเนี่ยก็จะเป็นตามนี้จะผมจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นเจอร์เก้นคล็อป ปกติผมเป็นแฟนยูเวนตุส ไม่ต้องห่วงฮะ ทีมยูเวนตุสผมผมยังมีอยู่ครับ แต่ด้วยตัวยูตัวยูเวนตุสเนี่ยมันค่อนข้างจะตีบวกยากฮะ คือแบบมันหาตัวตามตำแหน่งที่ผมต้องการนะยาก ผมเลยเก็บไว้ในใจ แต่ผมก็ยังทำ full ยูเวนตุสเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ที่ใช้เล่นจริงๆมีสองทีม คือทีม A คือ full ลิเวอร์พูลกับ full ทีมรวมดาราที่ผมจับเอาตัวเก่งอ่ะมันรวมกัน สองอันเนี้ยผมจะสลับกันเล่นนะนะทีอ่ะไอ้สองฝั่งเนี้ยจะแบบมีตัวไม่ฟิตเยอะจนต้องไปพึ่งยูเวนตุสก็มีอ่ะเราไปดู setting กันเลยดีกว่าครับ กับทีมที่อยู่ World Class One ในการ setting เนี่ยมุมกล้องผมใช้ tele หรือ เอฟ เจ็ด นั่นเองครับ ตั้งค่าภาพเนี่ยผมใช้เต็มจอนะ ก็ ทู เค ใช่ไหม สิบหก ขีดเก้า สิบหก ต่อเก้า เออ แล้วก็คุณภาพกราฟิกผมปรับให้ต่ำเลย คือเกมบอลเนี่ยเราเน้นประตูไม่ได้เน้นภาพสวยไม่ต้องกลางไม่ต้องสูงนะครับ ปรับต่ำแม่งเลย ความสว่างภาพ ห้า ผมชัดภาพ ห้า ตั้งค่า เอ็ม เอ เอส เอส เนี่ยปิดไปเลยนะครับ ปิดไป ตั้งค่าหน้าจอเนี่ยผมก็จะใช้ชื่อนักเตะ ชื่อผู้เล่นผู้จัดการนะ ตัวช่วยฝึกฝนเนี่ยปิดไปเลยนะ เราไม่ต้องใช้มันหรอก มันรกตานะ มันจะเกะกะลูกตาเพื่อนๆด้วยนะ แม้จะเป็นมือใหม่ ผมว่าก็ปิดๆไปเถอะ แล้วมาดูพวกรีวิวสอนการเล่นก็ได้นะ minimap เนี่ยเป็น ทู ดี พอนะ ทรี ดี แม่งงงนะครับ เกจยิงเปิดไว้เราได้รู้ว่ายิงมากยิงแรงนะ พอเราเห็นห่างตาว่าเฮ้ยมันเริ่มมากแล้วเราได้ปล่อยทันไง มันเป็นอะไรที่ดีนะ เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับ หน้าแสดงชื่อผู้เล่นก็แสดงไว้นะ เราได้รู้ว่าเฮ้ยเห็นชื่อแล้วรู้เลยว่าเป็นใคร แต่บางคนก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเอ่อปิดไว้ก็มี แต่ว่าผมว่าเปิดอะดีกว่า แสดง เอช ยู ดี ก็เปิดไว้ เปิดให้หมดนะครับ โชว์ผู้ชมเกมเนี่ยผมปิด บางคนก็เปิด อันนี้แล้วแต่ ทำเครื่องหมายนักเตะที่จะเปลี่ยนก็แล้วแต่นะ แต่ผมเปิดไว้นะครับ แสดงนักเตะและผู้เล่นผมปิดนะครับ ชื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามผมก็ปิดนะ แล้วก็เปลี่ยนชุดทีมฝ่ายตรงข้ามโดยอัตโนมัติเนี่ย ผมก็ปิดไว้นะ ผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะ คำอธิบายบอกว่าเปลี่ยนชุดทีมตรงข้ามโดยอัตโนมัติเพื่อแยกความแตกต่างชุดที่กูใส่ บางทีผมว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันอาจจะเป็นสีเดียวกันอยู่ดีนะ ผมผมเดานะครับ หรือเขาหมายถึงว่าชุดอาร์เซนอลเจ้าบ้านอาร์เซนอลเจ้าบ้านด้วยกัน เอ ไอ มันเลยก็จะเปลี่ยนให้อย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าผมปิดไว้ ผมไม่ค่อยเข้าใจมันนะ เสียงข้ามไปเลยครับตัวช่วยครับ อันนี้นี่น่าจะสำคัญสำหรับเพื่อนๆนะ ตั้งค่าตัวช่วยนะครับ ประเภทของ เอ ไอ ผม custom นะ เป็น custom แบบเราไม่ต้องปรับเลย เพราะว่าเราจะไปปรับข้างล่างนะครับ เป็นตัวนักเตะนี่ผมให้เป็นลูกกลางอากาศเท่านั้นนะ ก็เหมือน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด มันจะเป็น auto นะ แบบบอลลอยกำลังจะไปเข้าหัวนักเตะกองหลังเราคนนั้นอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนปุ๊บไปที่กองหลังคนนั้นเลย แล้วเราก็รีบกดส่งหรือกดเคลียร์บอลให้ได้ไวที่สุดต่อจากที่มันเปลี่ยนไปให้นะครับ เพื่อรักษาทิศทางการเปลี่ยนนักเตะเนี่ยผมไม่มีนะ ผมพยายามพลิกด้วยจอยอนาล็อกบ้าง สุ่มกดเปลี่ยนตัวปกติเนี่ยผมผมเอาไม่มีอ่ะ แล้วผมก็รู้สึกว่าเวลาไม่มีเนี่ยบังคับได้อิสระกว่า แต่บางครั้งเวลาผมเบลอๆเนี่ย มันก็ไม่ไปตามที่ผมต้องการก็มีนะ แต่ว่าผมถนัดแบบนี้มากกว่า ช่วยส่งบอลอัตโนมัติไปเลยครับ ช่วยแทงทะลุช่องอัตโนมัติไปเลยครับ ช่วยปรับทิศทางการยิงอัตโนมัติไปเลยครับ ช่วยเปิดบอลปานกลางพอ เพราะบางทีผมรู้สึกว่าเปิดบอลยาวๆเนี่ย เรากำหนดทิศทางนิดๆเนี่ยมันพอเป็นไกด์ให้ เอ ไอ เป็นไงว่าเฮ้ยเราจะเปิดไปประมาณซ้ายนิดๆอะไรประมาณนี้นะ ก็ช่วยได้เยอะนะ ผมลองดูแล้วว่าปานกลาง work ครับ ช่วยจ่ายทะลุช่องอัตโนมัติไปเลยนะ กดแรงๆปุ้งแม่งทะลุช่องไปเลย แต่บางทีแม่งก็ยัดใส่ตัวผู้เล่นฝั่งเดียวกันซะงั้นนะ บางทีพวกฉีกซ้ายฉีกขวาเนี่ยผมกดโยกไม่ค่อยมากเกินไปแม่งก็ส่งตรงดิ้วเลยแม่ ก็แต่ว่าเป็นอัตโนมัติเนี่ยโอเคสำหรับผมแล้ว แต่ถ้าท่านมีฝีมือสามารถ control มันได้ สามารถเอามันอยู่เนี่ยก็ลองเปลี่ยนดู อันนี้แล้วแต่ความถนัดแต่สำหรับผมเนี่ยอัตโนมัติครับ ช่วยควบคุมความเร็วผมเปิดนะครับ Defensive Support Keyboard เนี่ยผมเปิดไว้นะ แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอ้ย มันยังไงวะ ไอ้ Defensive Support Keyboard เนี่ยผมไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยนะ ยอมรับเลย เรามาอ่านพร้อมกันเลยครับ เมื่อผู้เล่นใช้คีย์บอร์ดจะช่วยควบคุมทิศทาง ป้องกันตามทิศทางการเลี้ยงลูกของฝ่ายตรงข้ามนะ น่าจะมีประโยชน์สำหรับคีย์บอร์ดนะ ผมก็เปิดไว้เลย เพราะเปิดปิดเราไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดเนี่ย เปิดไว้ละกัน มันน่าจะช่วยเราได้บ้างนะ เปิดไว้ ตั้งค่าการควบคุมนะครับ ก็คือจอยสติ๊กของเรานี่เองนะครับ controller เนี่ยผมใช้ ควบคุม speed และทักษะเนี่ย ผมเรียก แอล สอง แล้วกันก็คือ แอล ที ก็คือตัวล่างอ่ะ อ่า แล้วก็ L บนเนี่ย แอล หนึ่ง เนี่ย ผมใช้ทักษะบุกนะครับ ยิงลูกปั่นผมใช้ อาร์ ที ก็คือ อาร์ สอง นะ อาร์ หนึ่ง ผมใช้วิ่งก็เป็นนักเตะนะ กดวิ่งยิกยิกเลยนะครับ ก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ การผ่านบอลก็คือชงบอลทะลุช่องเน้นทะลุช่องเป็นหลักเนี่ยก็คือสามเหลี่ยมนะครับ ยิงก็สี่เหลี่ยมนะ O ก็โยนบอลเปิดมุงอะไรอย่างนี้นะครับ ส่งสั้นก็จะเป็น X นะ เวลาผมสกัดเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้สี่เหลี่ยมกับ O นี่แหละนะครับ ส่วน X เนี่ยเวลา control แล้วเขาวิ่งมาแล้วแบบตรงตัวเราผมก็จะกด X อัดหน้าเข้าไปก็มีนะครับ แล้วแต่ความถนัดของคนนะครับ ลองดูครับบางทีผมก็ใช้ การ เข้าสกัดการเงื้อขาอะไรเงี้ยที่ตัวปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง อะไรเงี้ยแล้วแต่เพื่อนๆตั้งนะอ่ะเรามาดูป้องกันกันเลยครับเนี่ยอ่ะการเข้าปะทะเนี่ย แอล หนึ่ง เป็นตัวนักเตะวิ่งกระแพงไปซ้ายเรียกกองหลัง สมมุติว่าเรากด X ไล่ตามไปอีกคนนึงอะ แล้วมันก็จะวิ่งตามตัวเดียวใช่ไหมบางทีเราเห็น เอ ไอ อยู่ใกล้ๆเรากด อาร์ ที เลย อาร์ สอง เนี่ยให้มันวิ่งประกบไปแล้วเราก็ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวละครเนี่ยใช้จอยสติ๊กข้างล่างเนี่ยเปลี่ยนตัวละครไปเป็นกลางรับแล้วก็วิ่งมารับโดยใช้เราบังคับตัวรับตัวประกบเนี่ยเราก็กด อาร์ สอง ไปประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็เข้าปะทะเนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมบอกบางทีผมไม่ได้กด X หรือไม่ได้กดสกัดสี่เหลี่ยม O มันเสี่ยงใบแดงไปนะครับผมก็จะใช้การเข้าปะทะก็คือพอเขาวิ่งมาใกล้ๆเนี่ยผมคุมบอลแล้วพอเขาวิ่งมาปุ๊บผมวิ่งสวนไปแล้วกด แอล สอง ปุ๊บมันก็จะแย่ขาปะทะปึ้งนะถ้าพลาดก็คือพลาดไปเลยนะเขาก็จะไหลผ่านหลุดไปยิงเลยแต่ถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยมันจะแม่นแม่นพอแล้วโอกาสพลาดก็จะสักประมาณ แปดสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อมีโอกาสที่สามารถสกัดได้มากกว่านะครับ ก็ลองดูฮะลองปรับปรุง ลองแบบเอาไปพลิกใช้ของตัวเองนะแต่ถ้าวิ่งตามเนี่ยผมกดวิ่งสมมติผมกด อาร์ หนึ่ง วิ่งตามกองหน้าเข้าไปเนี่ยแล้วเข้าใกล้เนี่ยผมจะกดสี่เหลี่ยมกดยิงนั่นเองนะยิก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 นะให้กองหลังปะทะส่วนพอ พอพออะไรพอเข้ากรอบเขตโทษเนี่ยผมก็จะกดแบบกดกดปล่อยๆนะเพื่อป้องกัน ไปเล่นแรงเกินแล้วเขาล้มเอาฟาวเอาจุดโทษนะครับต้องระวังตรงจุดนี้นะครับก็จับจุดกันให้ได้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำจากเล็กๆน้อยๆของผมนะครับถ้างงก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมเน้นอีกทีบางทีผมอาจจะทำคลิปเน้นเฉพาะการตั้งค่าควบคุมแล้วอธิบายแต่ละปุ่มไปเลย ก็ได้ก็ก็อาจจะเป็นเช่นนั้นส่วนข้อมูลการกดท่าเนี่ยแล้วแต่เพื่อนเลย นะ จะเอาอะไรยังไงเนี่ยก็ดูกันตรงนี้ได้นะเนี่ยแข่งขันแบบทีมขอบอลอันนี้เราไม่ต้องสนใจอยู่แล้วนะ นี่ทักษะเราก็มาดูได้นะครับว่าเฮ้ย left side step นะ right step over เนี่ยกดยังไงกดแบบจึ๊กจักจึ๊กจักนะเออก็ลองดูครับ แต่ว่าอ่าแล้วส่วนดาวเนี่ยก็คือ ตัวละครเราจะมีถึงห้าดาวใช่ไหมเราก็ดูด้วยนะครับว่าตัวละครที่เรา control เนี่ย มันกี่ดาวนะ สมมุติตัวละครเราสามดาวเลยเราไปดูในคลิปเนี่ยเขาสอนเนี่ยให้ทำ แอล เอส แล้วลงล่างเนี่ยกดค้างไว้เขาจะ juggling นะแต่ว่าเราสามดาวเนี่ยมันห้าดาวแต่บางทีเนี่ยมันทำมั่วหรือมันไม่ทำเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเคยแบบไปเอาตัวสามดาวคือแบบจังหวะนั้นผมชินไงผมชอบทำท่านั้นเนี่ย มันไม่ติดนะมันไปติดท่าอะไรไม่รู้นะถ้าฟุกก็หลุดไปยิง ถ้าไม่ฟุกก็ไปชนกับกองหลังเขานะ ก็ตามนี้ครับ การตั้งค่าการแชทเนี่ยก็ผมเปิด on ไว้นะจะพิมพ์ว่าเขาพิมพ์อะไรมากับเรานะตัวเดี๋ยวส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เจอผู้เล่นร้อยคนนะเจอพวกหัวร้อนหรือนิสัยไม่ดีพิมพ์ไม่ดีใส่เราเนี่ยมีแค่ประมาณห้าคนนะจากร้อยคนก็ถือว่าน้อยนะเปิดไว้ดีกว่านะเพราะผมเปิดเนี่ยบางทีเจอคนที่เขาจำผมได้เว้ยไม่น่าเชื่อไหมล่ะช่องที่มี sub พันกว่าแม่งแต่ว่ามีคนจำได้เว้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีจังมีคนจำเราได้นะก็อาจจะแบบในใจเขาอาจจะแบบแม่งเอ้ยกูจะยิงให้เละเลยกวนตีนนักอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่ทราบ <laughs> แต่ว่าผมก็ดีใจแล้วที่เขาจำได้นะครับโอเคครับ ก็สำหรับนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ดีกว่าครับก็เป็นการแนะนำเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ของผมเนี่ยเป็นทีมฟรีนะครับ เป็นทีมฟรีนะเรามาดูกันนิดหน่อยดีกว่าว่าทีมฟรีเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะก็ทีมฟรีอย่างผมเนี่ยก็จะ full ลิเวอร์พูลนะก็จะเป็นบวกห้าซะส่วนใหญ่นะแล้วก็ทีมอื่นก็จะเน้นบวกห้ากองหน้าก่อนใช่ไหมผมนี่บวกห้ากองหลังก่อนเลยเพราะว่ามันถูกกับตีเองได้นะครับอย่างเทรนต์เนี่ยตีได้เองอลิซอนตีได้เองฟานไดตีได้เองลูบาซันตีได้เองอะไรอย่างนี้นะครับบาโลเตลลี่ก็ตีได้เองจุดเริ่มต้นการทำ full ลิเวอร์พูลแบบจริงจังเนี่ยเพราะว่าผมตีบาโลเตลลี่บวกห้าติดนะผมปากบอกไว้ผมพูดว่าเอ้ยกูไม่ทำยูเว่แล้วถ้าบาโลเตลลี่ติดบวกห้าทำ full ลิเวอร์พูลแม่งเลยพูดจบปุ๊บตีติดปั๊บเลย <laughs> จากที่แตกมา สามสี่ ครั้งนะแม่งติดเฉยเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ครับใครอยากทราบอะไรเป็นพิเศษหรือทราบอยากรู้แท็กติกการวางตัวนักเตะแผนการเล่นเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มานะผมก็จะทำให้นะครับก็ต่อให้ไม่คอมเมนต์มาผมก็มีในใจแล้วแหละว่าคราวหน้าผมจะทำคลิปประมาณไหนนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ผมขอลาเพียงนี้ครับอย่าลืม subscribe นะอย่าลืมไลค์นะ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย <laughs> ไม่ค่อยชินกับการขอ sub ขอไลค์นะแต่เขาบอกว่าต้องพูดนะเพื่อความเติบโตของช่องนะเพราะช่องผมพันแปดนะพันแปดเป็นชาติแล้วก็พันแปดอย่างนั้นไม่ขึ้นสองพันสักทีคุณคิดดูทำมาตั้งนานแล้วให้ตายตอนแรกคนดูเกือบหมื่นห้าพันนะตอนนี้ YouTube ลดคนดูลดการมองเห็นนะจากห้าพัน สี่พัน หมื่นหนึ่งที่ว่าน้อยอยู่แล้วแม่งลดเหลือไม่ถึงร้อยครับท่านโอ้โหสุดยอดจริง YouTube เออแล้วบ่นทำไมเนี่ยสำหรับวันนี้ขอลาไปนี้บ๊ายบายเออคนด่า